จะเที่ยงคืนแล้ว ประกอบเสร็จ อันนี้ผ่าล้างเสร็จ เช็ครายการคันนี้ก่อน อาการที่ว่าเบรก เขาขับไปแล้วเบรกนะ ที่เจอเดี๋ยว นี่ คันนี้คันที่ว่าเกียร์น้ำเข้า น้ำเข้าเกียร์นะ เนี่ยผ้ามันร่อนหมดเลย มันถึงปรับระยะ มันถึงปรับตัวน้อยไม่ได้สักที เกียร์มันกระตุกปุ๊บปรับ คันนี้ไม่ตุกเบรกหัวทิ่มหัวตำเนี่ย ลูกสูบมันจะบวม สูบโอริงอ่ะ มันโดนน้ำเห็นไหม โดนน้ำมันจะบวม เนี่ยบวมไม่อยู่ บวม ลูกสูบบวม คนนี้โดนน้ำไม่ได้ โดนน้ำ น้ำแล้วเรียบร้อยเลย ผ้าไหม้ ก็เลยเปลี่ยนผ้า เปลี่ยนชุดซ่อมใหม่ มองกดล้างแล้ว อันนี้เก่า ที่ว่าช็อต ช็อตไฟโชว์เต็มเลย มีแต่รหัสเกียร์ อัตราทดเกียร์ไม่ถูกต้อง แก้ก็ไม่หายกระตุก เปลี่ยนตะบงก้นตรงนี้ใส่ หาย วิ่งได้วันหรือ 2 วันเนี่ย คันนี้เบรก เบรกหัวทิ่มหัวตำ คลัตช์ไหม้หมดเลย คลัตช์เอ แล้วก็อาการกระตุกกระชากบ่อยๆ นี่ใกล้ละ เพิ่งบางเจ็บเลย จุดบอดของรุ่นนี้ 6R80 อ่ะ วันนี้ก็พักผ่อน ดึกแล้ว นี่ก็เสร็จแล้ว โอ้โห เที่ยงคืน โอ้ ปวดหลัง ยาวไป Good night.